โอ้ไม่ไปใส่
สามแยก
มื้อนี้เหรอ
ร้อยจังไรเนี่ย
ไปเลยแล้วนะ อ๋อสวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังนะครับกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ บรรยากาศที่โอทีวันเสาร์ครับผม ต่อไม่ได้
หนาตัวร้อนจะแดง
นี่ครับผม
หลังจอ ห่วงนอนเนาะเฮ็ดโอก็ได้
ลงโอทีกัน
ก็ได้
โอ้ห้าสิบเก้านี่ไอ้ค่อย
หลายโพด
ห้าสิบเก้าเกียรห้าพูดแล้วเต็ม
โอ้สี่โอ้สี่สิบแปดครับ
เต็มเลยเต็มเปี้ยเลยเนี่ยสำหรับเดือนนี้
มองมาได้ตอนนี้
<laughs> เรียบร้อยครับผมพี่น้องโอ้ย
ไม่ไม่พี่น้องเอ้ย
โอ้หาแก้เบียร์เย็นไป
เรือบ่ออกว่าได้กินได้เงินเขาดอก
แม่นบ่ มาสุ่มถือลอตเตอรี่เด้อสัน โอ้ ไปบอส ไปหาแก้เบียร์อีกฟอง ไปครับผมพี่น้อง เมื่อยครับผม ขี่รถไปเล่นแฟมิลี่กัน ไปเล่นแฟมิลี่อย่างอื่นกันครับผม ไปถ่ายเบิ่งบรรยากาศกัน ไปครับผมพี่น้อง ไปหาเบิ่งแนวเย็นๆกินนำกันนะครับผมพี่น้องประเทศนี้ เมื่อยครับผม อ๋อก็เลิกงานนะครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็เฮ็ดโอทีวันเสาร์นะครับผมพี่น้องมื้อนี้ก็เป็นวันเสาร์เลย ได้โอทีแปดชั่วโมงมื้อนี้ครับผมพี่น้องมื้อนะ ก็เลยว่าหลังเลิกงานแล้วไปหาแนวเย็นๆกินก็น่าสนุกว่าครับผม ก็สิได้อย่างกินเมื่อไหร่พี่น้องจะได้เบียร์จะได้น้ำหวานเมื่อไหร่ครับผม <laughs> อากาศดีแหงพี่น้องเอ้ย มันก็บ่ไกลกันเด้อครับผมพี่น้องกับมองพักของผมก็เลย นี่ครับผมมองพักผมก็ข้ามไปข้ามข้ามสะพานนี่ไปครับผมพี่น้องนะหันเห็นบ่มองหลังบ้านพูนะครับผม โรงงานกับญี่ปุ่นครับผมบ่ไกล ขึ้นนนไปนี่ก็ฮอดแล้วพี่น้องแฟมิลี่เซเว่นอยู่ใกล้กันเลย แต่ว่าตั้งแต่ถ่ายคลิปมายังไงบ่ได้พาพี่น้องไปเบิ่งของที่เซเว่นบ้านเขาอยู่เด้ครับผมพี่น้อง นี่ครับผมแฟมิลี่ก็อยู่นี่พี่น้องอยู่สี่แยกไฟแดงนี่เซเว่นก็ขี่มาอีกจากน้อยอยู่ฝั่งนี้ครับผมอยู่ซ้ายมือผมนี่ สะดวกสบายได้หรอมันเออ มันบ่ไกลมองซื้ออยู่ซื้อกินพ่อมาผมพี่น้องมองผมอยู่น่ะ โอ้ยไงครับผม ป๊อดพี่น้องเลิกงานดึกๆติดต่อกันสองมื้อสามมื้อพุ่นนะครับผมพี่น้องเลิกงานสามทุ่มเนาะ พุธพฤหัสศุกร์พี่น้องเลิกงานสามทุ่มสามมื้อเลย เพราะว่างานบ่ทันนะครับผมพี่น้องได้ได้แล้วก็ได้ไปเฮ็ดโอวันเสาร์อีกเมื่อยเอแล้วผมพี่น้องเลย โอ้พี่ยาครับครับผมก็เลยว่า เลิกงานแล้วบรรยากาศดีๆนะว่าหาแนวเย็นๆกินก็น่าสนุกครับผมพี่น้อง <laughs> นั่งเอาบรรยากาศดีๆเนาะครับผมไปกินให้พี่น้องได้เบิ่งหนังสินะครับผม นี่ครับผมพี่น้องทางประจำของผมเนี่ย พุ่นเที่ยวเที่ยวทางยังเป็นห้อมครับ <laughs> เละหอดแล้วพี่น้อง ย้อนแสงแน่อย่างน้อยครับผม นี่นะครับผมฮอดแล้วอันนี้ Family Mart โอ้ผู้สาวพี่น้อง มาแล้วครับผม โอ้ Family Seven บ้านเขาเด้อพี่น้อง มองจอดรถกว้างกว้างเด้ บ่คือบ้านเขาเด้ มันก็จะมีมองจอดจักรยานให้อยู่นะครับผมนี่ เขาก็สิวาดรูปจักรยานใส่มองจอดอยู่ครับผมพี่น้อง อันนี้คือมองจอดจักรยานนะครับผม นี่ครับผม แต่ว่าก็อย่าลืมล็อกรถคือเก่าแล้วครับผมพี่น้อง ไว้ใจบ่ได้เด้ จะได้ย่างกลับบ้านเด้นะครับผม ไปเข้าไปเบิ่งของข้างในนำกันครับ อืม ผมว่าจะมาซื้อผงซักผ้าครับ ลืมซื้อพี่น้อง นี่ครับผม ผงซักผ้า เอาอย่างไปกินดีว่า อันนี้ไปแก้เมื่อยป่องนึงครับผมพี่น้อง สองร้อยสี่สิบเยนครับ ประมาณห้าสิบกว่าบาทพี่น้อง ประมาณนี้แหละครับผมมาซื้อสองอย่าง ตั้งใจมาซื้อผงซักผ้าครับผมจ่ายเงินกัน
ファミマのアプリ、ポイントカードをお持ち、年齢確認のご協力を身分証明書をご提示いただく場合がございます。
อืมครับ นี่ครับผมเรียบร้อยครับ หกร้อยสามสิบห้าเยนครับผมพี่น้อง แล้วผมจะคิดเป็นเงินไทยให้เบิ้งนะครับผมว่าสองอย่างนะผมซื้อเบียร์มันตกป่องเล่าได้นะครับผม โอ้ ฮ้อนพี่น้อง ก็เลยว่าตอนนี้ไปกินแก้วฮ้อนครับ ฟ้าเสียงรถกระทะนี่ดังบักแหงวะ โอ้ย ที่ถอดบักเจแปนอยู่บ้านเลยพี่น้อง <laughs> นี่ครับผม ไปเดี๋ยวเราไปนั่งเอาบรรยากาศตรงกันที่ทงนานะครับผมพี่น้องบัดที่นี่ก็เลย โอ้ ถึงฮ้อนพี่น้องเมื่อยฮ้อนเอออาทิตย์หน้าก็เข้าอากาศเลยครับผมอาทิตย์นะพี่น้องมึงบรรยากาศมันดีเดืองบ้านเขาครับผมอันนี้เข้าเข้ายอดได้พี่น้องมึงเด้อบ่มีหอยบ่มีอหย่างคือบ้านเขาเลยเด้เมืองพื้นนาเขาพี่น้องแล้วก็เบิ่งไอ้ม่องม่องปล่อยน้ำเขาพี่น้องนี่ครับผมอันนี้ม่องปล่อยน้ำเขาเด้สบายวะพี่น้องว่าดูครับผมไหลทะลานทะลานลงให้นาเลยเต็มอ้ำตามพุ่นครับผมพี่น้องอู้ไงครับผมโอ้บรรยากาศดีแฮงพี่น้องนี่ครับผมแนวแก้พี่น้องแนวแก้เมื่อยพูดนะพี่น้องฟังเสียงรถครับ <laughs> พอที่เสากินเราได้เลยนะพี่น้องอดบ่ได้วะมันเมื่อยเนาะมันก็เลยอยากหาแนวอย่างเย็นๆกินไหมกินน้ำหวานหลายพูดนะตั้งเป้าไว้กินอาทิตย์ละป่องยาวพี่น้องนี่ครับผมนี่สิละมันหยุดเนาะก็บ่ได้หยุดงานหรอกพี่น้องกลายไปเฮ็ดโอมื้อนี้เนาะจมนั่งเอาบรรยากาศนั่งโง่ๆจังซี่ล่ะพี่น้องคิดฮอดบ้านเด้เห็นบรรยากาศที่เราคิดฮอดบ้านเฮาเนาะโอ้โอ้คอมเมนต์ไล่เป็นเงินเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อเอาผมสิไล่ไล่ให้ทุกคนเบิ่งครับผมว่าอ่า เอช โอ ที น่ะถ้า เอช โอ ที แปดชั่วโมงวันเสาร์เนี่ยมันมันไอ้มันได้เท่าใดนะครับผมว่าถ้าคิดเป็นเงินไทยแล้วมันมันตกเท่าใดนะครับผมผมผมจะได้ฟังเด้อหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบแปดเยนนะครับผมคูณแปดนะครับผมพี่น้องกระถ้าเป็นเงินญี่ปุ่นเนี่ยพี่น้องมันได้อยู่ที่หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่เยนนะครับผมพี่น้องนะกระถ้าเขาคิดเป็นเงินไทยได้นะคูณเลขเงินยี่สิบสี่บาทเนาะตอนนี้ประมาณยี่สิบสี่น้อยๆคิดยี่สิบสี่บาทเลยพี่น้องเนาะมันไหนมันค่อยคิดง่ายนะครับผม ศูนย์จุดสองสี่ปึ๊บนี่ครับผมก็ได้คิดเป็นเงินไทยนะพี่น้องมันจะได้อยู่ที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ กว่าบาทนะครับผมนะพี่น้องอันนี้อันนี้อันนี้คือว่า เอช โอ วันเสาร์เด้ เอช โอ วันเสาร์นะครับผมพี่น้องสำหรับเดือนนี้นะผมผมไอผมเสาร์ได้ เอช โอ แล้วล่ะ โอ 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 ที ผมเต็มแล้วนะครับผมพี่น้อง โอ ที ผมได้ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า แล้วนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ให้โอเกินเขาไม่ให้โอเกินอ่าหกสิบชั่วโมงนะครับผมพี่น้องก็เต็มแม็กแล้วอาทิตย์หน้าเข้ากาดึกอะของเดือนพฤษภานี่ก็มีอยู่สามมื้อเนาะอาทิตย์หน้านะครับผมก็ได้ออกโอเลยออกตีห้ายาวๆเลยนะครับผมพี่น้องสามมื้อก็จะได้เพจวันพฤหัสวันศุกร์พวกหลักของไอ้ของเดือนมิมิมิถุนายนนะครับผมพี่น้องแต่ก็จังซี่ล่ะบรรยากาศนะครับผมพี่น้องเลิกงานมาว่ามีเฮ็ดก็มานั่งเล่นจังซี่ล่ะผมว่ามักนักมายุ่งซี่ล่ะเวลาคิดฮอดบ้านคิดฮอดซองเสียพี่น้องก็มาหานั่งเล่นหาปั่นจักรยานเล่นนำเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเขานะครับผมอันนี้แล้วก็หาแนวแก้เสียพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่าสาสาญี่ปุ่นนะครับผม <laughs> เกามาม่ามาม่ามูนกินเล่นพี่น้องบรรยากาศบ้านๆเฮานะครับผม ก็มีทีมงานมาอยู่ ทีมงานก็สินำมานั่งเล่นนำกันอยู่นะครับผมพี่น้อง คิดฮอดบ้านเด้เฮ็ดจังไดได้นะครับผม ก็เอาเอาใจซอยสำหรับผู้ใดกำลังสิมากำลังกำลังเดินเลี่ยงมาอยู่นะครับผมพี่น้องก็ได้มาแล้วก็สู้ๆเอาครับผมพี่น้องเงินเดือนก็บางทีบางหม้องมันก็บ่จังบ่บ่คือจังเฮาคิดไว้ดอกครับผม ได้น้อยก็หลายได้หลายก็หลายกันนะครับผมพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงครับได้ทีมงานเอามาแล้ว ครับผมพี่น้องสำหรับของที่ผมซื้อบางอย่างครับผมพี่น้องสองอย่างเบิดไป หกร้อยสามสิบห้าเยนครับผมพี่น้องนี่เราจะคิดเป็นเงินไทยให้เบิ้งนะครับผมหกร้อย หกร้อยสามสิบห้าเยนคูณศูนย์จุดสองสี่นะครับผม เบิดไปถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณร้อย ร้อยห้าสิบกว่าบาทครับผมพี่น้องนะ มันมันก็ถือว่ามัน ถ้าเราคิดเป็นเงินบ้านเราเน่ะมันมันก็แพงพี่น้องถ้าเราคิดเป็นเงินบ้านเขาถ้าเปรียบเทียบใส่กับค่าแรงเรามันผมว่ามันก็บ่แพงเด้พูดถึงว่าเนาะ ส่วน ส่วนราคาไอ้น้ำซาผมนะครับผมพี่น้องนี่อันนี้มันมันก็สิเป็นป่องยาวนะครับผม ราคามันอยู่ที่เท่าไหร่กับพี่น้อง สองร้อยสี่สิบเยนนะครับผมพี่น้องสองสี่ศูนย์คูณศูนย์จุดสองสี่ เนี่ยครับผมถ้าคิดเป็นเงินไทยเนี่ยพี่น้องป่องหนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบกว่าบาทประมาณประมาณหกสิบบาทไปพี่น้องคิดง่ายๆเนาะประมาณหกสิบบาทนะครับผมป่องหนึ่งเนาะ ผมก็ซื้อผงซักผ้าไปพร้อมนะครับผมพี่น้อง ไปซื้อของเมื่อกี้น่ะลืมซื้อผงซักผ้าว่าอยู่ว่าของคือบ่ครบบ่ซั่นพี่น้องอีแท้ลืมซื้อผงซักผ้านะครับผมพี่น้อง อู้นี่แหละครับผมพี่น้อง มันก็บ่มีหยังหรอกผมเกิดเป็นจังซี่แหละบรรยากาศเนาะลูกอีสานพลัดถิ่นคนไทยในต่างแดนนะพี่น้องคิดฮอดบ้านคิดฮอดซอง มาพ้อบรรยากาศจังซี่แหละพี่น้องเอ้ยโอ้ผมอยากบอกอยู่นะครับผมว่า ถ้าผู้ใดอยู่ต่างแดนก็สิแบบว่าหัวอกเดียวกันนะครับผมพี่น้องอีหลีเด้ มาเฮ็ดงานแล้วก็ให้มันได้เงินหลายๆได้ส่งเมียบ้านนะครับผมพี่น้อง ผู้ใดมาแล้วก็สู้ๆเอาเด้อครับผมผู้ใดกำลังเรียนอยู่ก็สู้ๆเอานะครับผมพี่น้องตอนนี้ญี่ปุ่นนะครับผมพี่น้องเรื่องโอทีนี่เขาก็ค่อนข้างที่ซีเรียสครับพี่น้องเขาใส่กฎหมายบังคับด้วยครับผม เขาบ่ให้เกินหกสิบไอ้ชั่วโมงต่อต่อเดือนเด้พี่น้อง ตอนนี้คาถาคาถาเกินแล้วเขาน่าน่าจะถูกปรับเงินอีหยังประมาณนี้แหละยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์บ่หรือว่าห้าสิบเปอร์เซ็นต์แหละผมผมก็ฟังฟังบ่ชัดปานใดครับว่า หัวหน้าก็มาเว้าสู่ฟังแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับผู้ใดที่กำลังสิมาใหม่นะครับสำหรับคนที่กำลังเรียนอยู่ก็สู้ๆเอาพี่น้อง ถามว่ามาญี่ปุ่นมันรวยบ่ถามว่ามาญี่ปุ่นมัน ถามว่ามาญี่ปุ่นมันรวยบ่ มันก็บ่รวยดอกพี่น้องแต่ว่า มันก็พอแต่ได้กินได้ใช้นะครับผมแต่ว่ามันเฮาก็พอได้เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่พอได้สร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะครับผมพี่น้อง ก็พอให้ก็ว่า ลืมตาอ้าปากได้อยู่นะครับผมให้รวยบ่มันมันก็บ่รวยครับผมแต่ว่าคุณภาพชีวิตคนแต่ว่าคุณภาพชีวิตครอบครัวเฮาก็ สิดีขึ้นกว่าตอนนี้เฮาอยู่ไทยนะครับผมพี่น้องอันนี้สำหรับผมเด้อแต่ว่าคนอื่นบ่รู้กันนะครับผมพี่น้องว่าสิเป็นจังไดนะครับผมเอานะครับผมพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอีหยังหลายก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็ เอช โอ ที เป็นวันเสาร์นะครับผมคลิปนี้ผมก็สิลงมื้อนี้เลยแหละครับผมพี่น้องถ่ายแล้วแล้วก็สิตัดแล้วก็สิลงมื้อนี้เลยนะครับผมก็ เอช โอ ที วันเสาร์พี่น้องเดือน สำหรับเดือนอ่าเดือนพฤษภานี่ โอ ที ผมน่าน่าจะตัดแล้วเพราะว่า โอ ที ผมเนี่ยได้ ห้าสิบเก้าจุดเจ็ดห้า แล้วนะครับผมพี่น้องเขาบ่ให้เกิน หกสิบชั่วโมงนะครับผมพี่น้องก็สามารถ เอช โอ ที ได้แล้วนะครับผมพี่น้องอาทิตย์หน้าผมก็เข้ากะดึกนะครับผม กะสมมติได้ เอช โอ ดอกก็จะได้เลิกตีห้าซุมื้อซุมื้อกูละนะครับผมพี่น้องมันก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมพี่น้องก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานแน่ก็เป็นคลิป เฮ็ดแนวอยู่แนวกินให้พี่น้องเบิ่งแน่จากม่องพักไปม่องเฮ็ดงานจากโรงงานมาม่องพักนะครับผมพี่น้องก็ถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับผม ก็จะจังซี่ละ นะครับผมพี่น้องนะครับผมทีมงานเฮานะครับก็จะได้ที่แน่แล้วล่ะนะครับผมพี่น้องเอาคือจังผมว่าแหละครับผมพี่น้องผู้ใดมาแล้วก็สู้ๆเอาเด้อครับผมผู้ใดเรียนภาษาอยู่ก็สู้ๆเอามาแล้วก็มันก็บ่ค่อยได้ใส่ดอกน้อยได้เฮ็ดแต่งาน
สู้ๆครับสู้ๆ เงินก็บ่ได้ใส่ดอกส่งกลับบ้าน
<laughs> นะครับผมก็ยังสั้นละนะครับผมพี่น้องเอาฝากทุกคนกดติดตามให้นำแน่เด้อครับผมแล้วก็
ของกับแพง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผมพี่น้องผู้ใดสงสัยอย่างกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหรือว่าที่ทักเข้าไปในเพจ Facebook ม่อนซัง ชาแนล ก็ได้นะครับผมพี่น้อง
สู้ครับพ่อแม่พี่น้อง
อืม
ติดตามม่อนแชนแนลหลายๆเด้อ
อืม
ครับ
<laughs>